รองพื้นตัวนี้มันจะมอบผิวที่แบบว่า flawless ไร้ที่ตินะคะ แล้วก็ติดทนยาวนานแล้วก็สบายผิว จนทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราไม่ได้ทารองพื้น ผิวเราสวยเองแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ มอส mossster นะคะวิดีโอวันนี้ค่ะเราจะมารีวิวรองพื้นสุดเลอค่าตัวหนึ่งนะคะ จากแบรนด์ Chanel นั่นเองค่ะ โอ้โหแค่ได้ยินชื่อแบรนด์นะคะ ก็คือความเลอค่าขึ้นไปแบบ up แดงมากๆแล้วนะคะ รอค่ะ ฟังคุณสมบัติรองพื้นตัวนี้ก่อนนะคะรับรองว่าความเลอค่าจะยิ่งพุ่งพรวดขึ้นไปอีกนะคะ ได้แก่ตัวนี้เลยที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ Ultra Le Teint จาก Chanel นั่นเองค่ะทุกคน มอสว่านะเป็นรองพื้นที่สร้างมาเพื่อให้ผู้หญิงเรารู้สึกว่าฉันเป็นคนสวยที่แท้จริงนะคะ คือแบบว่ารู้สึกมาจากข้างในเลยไม่ได้แบบว่าฉันแต่งหน้าแล้วฉันสวยอะไรอย่างเงี้ยก็เจ้า Ultra Le Teint จาก Chanel นะคะเป็นรองพื้นที่ติดทนยาวนานตลอดทั้งวันนะคะ Chanel เขาเคลมว่าติดทนบนผิวเราเนี่ยยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่เช้าจรดค่ำนะคะ โดยที่ยังให้ความสบายผิวอยู่นั่นเองนะคะ ก็เจ้าเนื้อรองพื้นเขาอ่ะเป็น liquid ค่ะทุกคนคือแบบว่าค่อนข้างจะเหลวหน่อยนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วมอรู้สึกว่ามันไม่ได้เหลวแบบว่าวู้ super runny อะไรอย่างเงี้ยนะ คือก็ยังแบบว่าทาได้อย่างง่ายแล้วก็เรียบเนียนอยู่นะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ การปกปิดเขาเนี่ยอยู่ในระดับสำหรับมอสเองนะคะ คือไม่ได้ปกปิดแบบ ปกปิดทุกสิ่งอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าจะเป็นงานปกปิดที่ค่อนข้างสูงแล้ว ถ้าเทียบกับรองพื้น Chanel ตัวอื่นๆ หรือว่า cushion นะคะ ตัวนี้มอสว่าปกปิดสูงสุดของทางแบรนด์แล้ว แต่ว่าถ้ารอยสิวอันไหนที่มันฉกรรจ์มากๆจริงๆ ก็อาจจะแนะนำให้ใช้เป็นคอนซีลเลอร์แยกไปดีกว่านะคะ ผิวเราจะได้ไม่ได้ดูแบบ โบกแล้วก็หนาอะไรมากนะคะ แล้วก็ เนื้อ finish ที่รองพื้นตัวนี้เขาให้นะคะ เป็น matte นั่นเองนะคะ ซึ่งทางเรา appreciate นะ เหมาะกับประเทศไทย แต่ว่าแบบ luminous ที่ยังทำให้ผิวดูสวย แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสวยอยู่นั่นเองนะคะ ก็จะบอกว่า sensation ตอนใช้อะค่ะทุกคนก็หอม ทางเราว่าหอมนะคะ แล้วก็อ่ะ glide ไปนะ แต่ว่ามันจะ work เป็นส่วนๆนะคะ ก็ feel ดีมากๆค่ะทุกคน แล้วก็อ่ะอีกอย่างตัวนี้นะคะ ถ้าหลายๆคนพอฟังแล้วอ่ะหอมยังไงดีคะพี่มอส ตัวนี้จะบอกว่า dermatologist tested แล้วนะคะ ก็คือมีการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วว่าไม่อุดตันผิวนะคะ แล้วที่สำคัญเลยที่จะทำให้หลายๆหลายๆคนแบบอืม yes ตัวนี้ oil free ด้วยนะคะ ก็ช่าเหมาะมากๆเลย แต่ว่าถ้าใครยังกังวลอยู่มอสว่าไปลองที่เคาน์เตอร์กันดูก่อนได้นะคะ ว่าเออชอบแบบว่าเนื้อสัมผัส texture แล้วก็แบบว่าเรามี react ยังไงกับรองพื้นตัวนี้นะคะ ส่วนเรื่องของสีนะคะ เข้าไทยมาด้วยกันเยอะมากๆถึง สิบสอง สีด้วยกันนะคะตั้งมีแบ่งออกเป็นสาม undertone ด้วยกันนะคะ จะเบจแท้แล้วก็จะเป็นแบบตัว B นะคะ แต่ว่าถ้า บี อาร์ เนี่ยก็จะอมชมพูจะเป็นแบบว่า rosy หน่อยใครค่ะอมชมพูก็ไปโทนนี้นะคะ แต่ว่าใครเหลืองแบบสไตล์มอสนะคะ ก็จะเป็น บี ดี นะมาเลือกนะคะ ให้ตรงกับเฉดสีผิวของเพื่อนๆได้อย่างเป๊ะสุดๆเลยนะคะ ใครกลัวงงนะคะ วันนี้มอสมี swatch มาฝากกันด้วยนะคะสำหรับทั้ง สิบสอง เฉดสีนะคะ เวลาไปเลือกเนี่ยจะได้ตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ นี่นะคะเป็น ห้า สีที่มอสคิดว่าผิวมอสเนี่ยใกล้เคียงอยู่บนสันกรามของมอสนะคะ อันนี้คือ บี ดี ยี่สิบเอ็ด นะ คิดว่าตรงมากเลยอาจจะเป็นสีนี้ที่ลองให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น บี สามสิบ ซึ่งเป็นเบอร์แบบว่าปกติของมอสนะ แล้วก็ลงรองพื้นนะคะ มอสจะลงกันแดดนิดนึงนะคะ ขวดแก้วนะคะ ดีไซน์เป็นเนื้อ matte นะ แล้วก็มาพร้อมฝาปั๊มด้วยนะคะ มาดูเนื้อกันที่บอกนะ ก็เป็นเนื้อ fluid แบบนี้ก็เห็นไหมว่ามันไม่ได้ไหลเกินไปนะคะ แล้วก็มีความว่า เนี่ยแลดูเป็นเจลเจลเกลี่ยง่ายแบบนี้เลยค่ะ มอสจะทาทีละครึ่งนะคะ นี่รอยสิวนะจ๊ะให้ดู ก็ใช้แปรงนะคะ Fluid Foundation ทารานี่นะคะหนึ่งชั้นหนึ่งฝั่งบางๆเป็นแบบนี้นะคะ ข้างนี้ก็คือลงไปแล้วนะ รอยสิวเป็นไงจ๊ะ หายไปแล้วค่ะ แล้วก็ให้ดูว่าสีแก้มเนี่ย เห็นปะข้างนี้ยังไม่ได้ทานะคะ คือตรงกับสีผิวจริงมอสมากๆเลย แต่ว่าตรงที่ต้องปกปิดแบบพวกรอยแดงข้างจมูกหรือรอยคล้ำใต้ตารองพื้นเขาก็ทำหน้าที่ smooth แล้วก็แบบทำให้ผิวมันสม่ำเสมอกันได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่องกระจกใกล้ๆอะทุกคนมันยังยังดูเป็นผิวจริงที่โผล่พ้นทะลุออกมาค่ะ เพราะว่ามันแค่หนึ่งชั้นไง แต่ว่าเท่าที่เห็นแค่หนึ่งชั้นมันก็เล่นไฟแล้วก็สวยในกล้องมากๆแล้วนะคะ ตัวจริงก็สวยค่ะทุกคน แต่ว่าเนี่ย flawless เดี๋ยวไปทาอีกข้างนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ อ่ะ คราวนี้มอสมีสีเข้มอยู่ในมือนะคะ ก็เลยจะลองให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ จะใช้สีเข้มลงบริเวณกรอบหน้าด้านนอกนะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับใบหน้านิดนึงนะคะ ตอนที่ลงรองพื้นนะคะ คือมันเป็นกลิ่นที่หอมมากๆอะทุกคน รู้สึกเหมือนแบบ นี่คือกลิ่นของเจ้าหญิง แม้เราจะไม่รู้หรอก เราไม่เคยดมเจ้าหญิงใช่ไหมว่าเจ้าหญิงต้องกลิ่นเป็นยังไง แต่ว่า กลิ่นแบบผู้หญิงสวยที่เลอค่าค่ะ กลิ่นของ Chanel ทาดาและนี่นะคะก็คือผิวมอสที่ลงรองพื้นอย่างเดียว เพียวๆ ไม่มีคอนซีลเลอร์ยังไม่ได้ลงแป้งนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ผิวสวยในอุดมคติมากๆนะคะ ย้ำนี่ยังไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์เลยอะค่ะทุกคน รอยสิวหายไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ผิวสม่ำเสมอดูดีมากๆ แล้ว finish ค่ะคุณคะ Luminous Matte ที่แท้จริงมันต้องเป็นแบบนี้ค่ะ คือแบบว่า เฮ้ยทำไมดูผิวสวยจังเลยอะแต่ว่ายังมีความ glow เล่นแสงอยู่นะคะ ดูแบบความหันหน้าแล้วก็แบบอืมอะไรอะแต่จับแล้วไม่มีหลุดติดมือออกมานะคะ เพราะว่าอะไร มันไม่ได้ฉ่ำเยิ้มแบบเป็นน้ำมันไหลลื่นที่จะติดมือถือติดหน้าเราเกาแล้วก็คือ ออกมาแบบซอกเล็บไม่ใช่แบบนั้นนะคะ นี่คือ Luminous Matte ที่แท้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ mention กับเพื่อนๆไว้นะคะ ก็คือว่าเขาเนี่ยจะฟอร์มแผ่นฟิล์มเคลือบผิวหน้าเราเอาไว้นะคะทำให้รองพื้นของเราเนี่ยติดทนนะคะ กันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ แล้วก็ต่อสู้กับสภาพอากาศความชื้นของประเทศไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหมอจะทดสอบความกันน้ำของเขาให้ดูด้วยนะคะ คืออันนี้คือเลอค่ามากๆจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรองพื้นที่ high-end ที่ตอบโจทย์คนไทยมากๆเลยนะบอกว่าดูสิความสวยมาค่ะมาซูมใกล้ๆไม่กลัวเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะมาต่อด้วยแป้งฝุ่นนั่นเองนะคะถ้าสมมติว่าใครเป็นคนผิวแห้งหมอก็อยากจะแนะนำให้ลงเฉพาะเป็นบางจุดอย่างเช่นแบบว่าใต้ตานะคะแบบว่าร่องแก้มข้างจมูกอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนหน้ามันอยากให้รองพื้นติดทนทั้งวันจริงๆอ่ะเราอยู่ในประเทศไทยค่ะทุกคนก็ยังแนะนำเป็นแป้งฝุ่นอยู่ดีนะคะแล้วก็แป้งฝุ่นของ Chanel ก็เป็นอะไรที่โด่งดังมากๆๆอยู่แล้วนะคะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะคะก็จากเดิมเนี่ยมีสามสีเนาะเบอร์สิบ ยี่สิบ สามสิบตอนนี้นะคะก็มีสีกลางนะคะเพิ่มเข้ามาเป็นสี่สิบสองนะคะซึ่งวันนี้เราจะใช้กันด้วยค่ะ มอสพยายามจะลงแป้งน้อยๆนะคะเพราะว่ารองพื้นเนี่ยมอผิวสวยมากๆอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งแต้ม color นิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ ทาเมคอัพเสร็จแล้วนะคะวันนี้ก็แต่งแบบสีเบาๆพอสีแบบค่อนข้างคุมโทนเพื่อที่จะแบบให้งานผิวเราเด่นที่สุดนะคะคือแบบว่าโอ้ผิวสวยมากๆจริงรวมทั้งสีแก้มที่ใช้วันนี้ของ Chanel เนี่ยมอสมีมานานแล้วแต่ว่าสวยมากจริงไม่รู้เพื่อนๆจะยังหาได้อยู่หรือเปล่านะคะ Blush Duo Effect Tweed นะมันจะมีสองสีในหนึ่งเดียวเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบสวยมากอันนี้คือวาวด้วย blush นะคะไม่ต้องทาอะไรเลยแล้วก็มีสีแบบ สุภาพผู้ดีมาเมากันในส่วนของรองพื้นต่อนิดนึงนะคะตัวนี้ สามสิบมิลลิลิตร นะคะให้มาทั้งหมดในขวดแก้วหรูหราเลอค่าแบบนี้ราคาวางขายอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับมอสมอสว่ามันคุ้มค่ามากๆๆแล้วนะคะเราไม่ไปเทียบกับรองพื้นตัวอื่นที่วางขายกันอยู่นะคะอ่ะอันดับหนึ่งมันเป็นรองพื้นจาก Chanel นะคะคุณค่าทางจิตใจมันก็แบบว่าก็มันก็เลอค่ามากๆนะคะแพคเกจจิ้งหัวปั๊มเป็นขวดแก้วอีกนะคะแค่ถือก็รู้สึกว่าเออมันเขาเขาแบบตั้งใจทำมามันก็เป็น art piece ในแบบ ในตัวมันเองอยู่แล้วนะคะแล้วก็ประสิทธิภาพของรองพื้นที่เขาให้ค่ะทุกคนผิวสวยมากๆมากมากจริงๆ หมอก็ลองรองพื้นมาเยอะนะคะแต่ว่า การที่จะได้เห็นรองพื้นที่สร้างผิวสวยในขนาดเนี้ยเห็นได้ไม่บ่อยค่ะทุกคนมอสยอมจริงๆนะคะแล้วก็มันยังตอบโจทย์ประเทศไทยอยู่ค่ะทุกคนมอสเป็นคนผิวมันแล้วก็ต้องการรองพื้นที่ติดทนตลอดทั้งวันมอสไม่ชอบซับหน้าตัวนี้มันตอบโจทย์มันให้มอสได้เพราะฉะนั้นราคานี้มอสแบบ สิบเต็มไม่หักเลยนะคะแล้วก็พูดถึงความติดทนกันต่อนะคะคุมมันมอสว่ามันก็คุมมันได้ดีประมาณหนึ่งนะคะแต่ว่าพอแบบว่าเกินสักแบบเกิน สี่ห้า ชั่วโมงไปแล้วมันก็จะมีความมันส่วนเกินออกมาตรงบริเวณที่เรามันอยู่แล้วบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นจมูกข้างจมูกเนี่ยจะเห็นแล้วก็หน้าผากนะคะแต่ว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะสำหรับคนหน้ามันนะเนาะก็อาจจะซับบ้างนะคะแล้วก็เติมแป้งถ้าสมมติว่าใครต้องการจะเติมแป้งให้มันแบบว่าอู้เป๊ะเวอร์เหมือนเพิ่งแต่งขนาดนั้นแต่ว่าถ้าสมมติมันไม่อยากเติมแป้งแค่แบบหาทิชชู่ใกล้ตัวเนี่ยมาซับๆๆนะคะมันก็กลับมาแบบว่าสวยเหมือนเดิมแล้วนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตต่อได้แล้วอ่ะก็โดยส่วนตัวแล้ว love มากๆจริงๆสำหรับรองพื้นตัวนี้ หยุดมองไม่ได้เลยผิวมันสวยมาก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 นะคะก็ถ้าใครกำลังมองหาอยู่ก็เชียร์ค่ะทางเราเชียร์จริงๆนะคะก็คิดว่าจะเจอรองพื้นที่ love เหมือนกันนะคะตัวนี้ไม่หักเลยชอบมากๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้นะคะให้ไปลองเล่นสีนะคะลองเทียบกันจริงๆที่เคาน์เตอร์ดีกว่านะคะด้วยความที่สีมันเยอะมากๆมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโทน undertone ชมพู undertone ตรงกลาง neutral หรือว่าสีเหลืองนะคะก็ไปลองเล่นเถอะค่ะแล้วก็อ่ะลองปะสักนิดนึงแล้วเดินเดินดูก่อนนะคะให้รองพื้นมันแบบสีมันเซ็ตตัวจริงๆแล้วค่อยแบบว่าอ่ะตัดสินใจค่อยฟันจริงๆว่า สีไหนคือสีสำหรับเพื่อนๆนะคะเพราะว่ามันเนี่ยก็ สองพันห้าร้อย ไงเนาะเราก็ต้องการสีที่มันตรงเป๊ะพอมันเซ็ตแล้วมันตรงกับผิวเราจริงๆนะคะเพราะว่าปกติแล้วรองพื้นสายติดทนเนี่ยมันจะแบบว่าพอกดมาปุ๊บมันต้องการเวลานิดนึงในการที่เขาเนี่ยจะโชว์ สีที่แท้จริงของเขาออกมานะคะเพราะฉะนั้นก็รอให้น้องเซ็ตก่อนนะคะแล้วค่อยเลือกซื้อนั่นเองค่ะโอเคหวังว่าวันนี้นะคะวิดีโอนี้จะไขข้อข้องใจของคนที่อยากได้รองพื้น Ultra Le Teint ตัวนี้จาก Chanel นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอยากดูมอสรีวิวรองพื้นตัวไหนเม้นกันเข้ามาข้างล่างได้เลยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ